ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ขั้นสูง โดรนและเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเทคโนโลยีทางทหาร โดรนล้ำสมัยและเครื่องจักรแห่งอนาคตที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโดรนรบไร้คนขับ Bayraktar Akinci รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่ถูกพูดถึงอย่างมากในระดับโลก ด้วยสมรรถนะที่น่าประทับใจและเทคโนโลยีสุดล้ำ Bayraktar Akinci พัฒนาโดยบริษัท Baykar บริษัทชั้นนำด้านอากาศยานไร้คนขับของตุรกี ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการออกแบบและพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับระดับสูง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของ Akinci ได้รับการอัปเกรดให้เหนือกว่ารุ่นก่อน ทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ โดรนลำนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจลาดตระเวนเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นโดรนรบเต็มรูปแบบที่ติดตั้งอาวุธหนักและระบบการรบขั้นสูง ที่พร้อมสำหรับทั้งการป้องกันและโจมตี จุดเด่นสำคัญของ Bayraktar Akinci รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น และแม้กระทั่งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศทำให้โดรนลำนี้มีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดที่เพิ่มขึ้น Akinci สามารถบรรทุกอุปกรณ์หนักๆปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้น และรองรับบทบาทที่หลากหลายในสนามรบ Akinci ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปคู่ ซึ่งให้แรงขับและประสิทธิภาพในการบินที่สูงขึ้นรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สามารถทำการบินในระดับความสูงกว่า สี่หมื่น ฟุต ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและโจมตีจากระยะไกล นอกจากนี้ยังสามารถบินต่อเนื่องได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจรวบรวมข่าวกรอง การลาดตระเวน การเฝ้าระวัง และการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำลึกเข้าไปในเขตของศัตรู ในด้านเทคโนโลยี Akinci ติดตั้งเรดาร์ขั้นสูงรวมถึงเรดาร์ เอ อี เอส เอ และเรดาร์ตรวจจับภาพพื้นผิว ซึ่งช่วยให้สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารผ่านดาวเทียมขั้นสูง เพื่อส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์และควบคุมโดรนจากระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Bayraktar Akinci รุ่นปี สอง พันยี่สิบห้า คือระบบที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ซึ่งช่วยให้โดรนสามารถบินอัตโนมัติ ตรวจจับเป้าหมายและประเมินภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำ ลดภาระงานของผู้ควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพของภารกิจ ระบบ เอ ไอ ยังช่วยให้โดรนสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และทำการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนขณะอยู่ในการปฏิบัติการรบ ด้วยการออกแบบที่เน้นการพรางตัวและลดการสะท้อนจากเรดาร์ Akinci มีโอกาสถูกตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้น้อยลง ประกอบกับความสามารถในการบินที่ระดับความสูงมาก ทำให้โดรนลำนี้เป็นหนึ่งในอาวุธทางอากาศที่ทรงพลังในพื้นที่ปฏิบัติการที่มีระบบป้องกันหนาแน่น นอกจากบทบาททางทหารแล้ว Akinci ยังถูกนำมาใช้ในภารกิจยุทธศาสตร์ต่างๆ เช่นการลาดตระเวนชายแดน การต่อต้านการก่อการร้ายและการตรวจตราทางทะเลแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและมูลค่าทางยุทธศาสตร์ของโดรนลำนี้ ประเทศต่างๆที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถของฝูงบินโดรนต่างให้ความสนใจใน Akinci รุ่นใหม่นี้อย่างต่อเนื่องเนื่องจากสเปคที่ยอดเยี่ยมประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ในสนามรบและต้นทุนการปฏิบัติการที่คุ้มค่ากว่าการใช้เครื่องบินรบที่มีนักบิน โดรน Bayraktar Akinci รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีการรบไร้คนขับ และสะท้อนถึงบทบาทที่เพิ่มขึ้นของระบบอากาศยานไร้คนขับในปฏิบัติการทางทหารยุคใหม่ ตุรกีในฐานะผู้พัฒนาได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าและความสามารถในการผลักดันขีดจำกัดของนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศ ด้วยความสามารถที่ผสานกันระหว่างระยะเวลาการบินที่ยาวนาน อาวุธที่ทรงพลังและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย Akinci คือหนึ่งในโดรนรบที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในปัจจุบันอย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร รีวิวยานพาหนะ และข่าวสารโดรนใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษจากเราในอนาคต